สวัสดีครับ เจอกันใน part ที่แปดนะครับ ก็จาก part ที่แล้วเบลบอกว่าจะรออยู่ที่ถนนหมายเลขสี่นะครับ เดี๋ยวผมมุ่งหน้าไปเลยนะครับ วิ่งไป ทางเหนือของเมืองนะครับ เธอบอกว่าจะรออยู่ที่เกตเวย์ ทางผ่านไปถนนหมายเลขสี่ โอเค เราจะไปเจอกับเธอนะครับ วิ่งชนคน อ่า นี่ครับ เบลมาแล้วครับ ฮิฮิสวัสดีมูฟ มาสู้กันเถอะ โอ้โห เบลนี้เจอเป็นท้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับ ไปขออนุญาตผู้ ดูแลทางผ่านนะครับ ว่าสู้ได้ไหม สู้ได้ก็สู้ครับ มาเลย ฉันไม่กลัวเธอหรอกเบล ตัวแรกเป็นไร อึ๊บโอ้โยเทริร่างสอง ไปเลย ฟุตาจิมารุ โดนลดพลังโจมตีก่อนเลยครับ รีเวิร์ส นะโดนตีมาก่อนครับ ชาร์จพลังแล้วก็ตีไป อ่า ทีเดียว พันสี่ ตัวถ้าไอ อะไรล่ะ ยานับบุหรืออะไรเนี่ยแหละ ธาตุพืชนะครับ ยานับบุ ของผมบานับบุ โอ้ย ชื่อ จำไม่ค่อยได้ครับ โดนท่าไฟไป โอ้ยไม่เจ็บเลย อ๋อ เราก็ไม่เจ็บเหมือนกันครับ โดนท่าใบไม้คัตเตอร์มา กัด กัดก็ไม่เจ็บ อุ้ย ท่าอะไรเนี่ย ปลูกต้นไม้เหรอ อ๋อ ดูดพลังชีวิต โอ้โห จะตายไหมเนี่ย ลิก ลิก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  อะไรเนี่ย โอ้ย พลังแทบไม่ลดเลยครับ แถมโดนดูดเลือดกลับอีก คงไม่ตายอ่ะ ต้องเจอท่าไฟไป เผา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  ตายไปซะ โอ้ย เปลี่ยนเอา เฮ้ย ลืมเปลี่ยน กดผิดครับ ต้องสู้ต่อครับ เผาไฟไป โอ้โหเลือดไม่ลดเลย จะตายแล้ว จะดึงจะดึงแล้ว ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ อุตจิมาลูกมา ฉันเรียกนายแล้ว โอ้ย โอ้โหเจ็บครับ ต้องท่า Water Pulse ไปครับ มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ อืมเรียบร้อยครับทีเดียวครับ ตัวอะไร โอ้โบคาบูร่างสองครับ เสร็จแล้วครับแพ้ธาตุน้ำ คืนใต้น้ำเชี่ย นี่ครับโดนเอฟเฟกต์เป็นสองเท่านะครับ พอแพ้ทาง ธาตุน้ำอยู่ครับโบคาบูร่างสอง เรียบร้อยครับจัดการเบลไปแล้วครับ โอ้ยฉันไม่เคยสู้เธอได้เลยนะมูฟ ฉันขอไปหาประสบการณ์เพิ่มก่อนนะ หวังว่าได้เจอกันใหม่นะมูฟบ๊ายบาย โอเคเราก็ไปต่อครับ ไปที่ถนนหมายเลขสี่ อ่าเป็นทะเลทรายลุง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 มายืนทำไร เอื้อ เออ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  อ่าบ้านหลังนี้ รักษาโปเกมอนให้หน่อยได้ไหมอ่าได้ด้วยครับ โชคดีมีคนรักษาโปเกมอนให้ครับ โอเคแล้วก็ เดิน สู้กับเทรนเนอร์แถวนี้ก่อนครับ เก็บของเก็บของ อะไรวะเพียว ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะครับ สงสัยไว้ขายครับ สู้กับเทรนเนอร์ให้หมดครับ มาตกปลาอะไรแถวนี้เนี่ยลุง โอ้โห เมื่อกี้โดนไปหนักครับต้องไปรักษาโปเกมอนแป๊บ ไปกันต่อ มีของมีของ อุลตร้าบอล เป็นบอลที่ดีมากเลยนะครับอุลตร้าบอล เกรดบอล ของฟรีอย่างเงี้ยชอบ กางร่มมายืนตาก พายุหิมะเอ้ยพายุทรายครับโอ้โห คิดได้ไงเนี่ยเธอโอ้โห เดี๋ยวกลับไปรักษาโปเกมอนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในทะเลทรายครับเลือดมันจะลดตลอดครับ ต้องรักษาโปเกมอนบ่อยหน่อยครับ เอ้ยของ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  อ่าจะบอกว่ายิมต่อไป รู้สึกจะเป็นยิมประเภท อ่าประเภทสายฟ้าครับ ก็ ให้มาเก็บ ให้มาเก็บโปเกมอนแถวนี้ครับโปเกมอนธาตุดินนะครับ ธาตุพื้นอะธาตุ อ่าเขาเรียกว่ากาวโปเกมอนอะ อ่ามันจะสู้กับธาตุไฟฟ้าได้ดีครับ ก็อย่างเช่นตัวคอคโคไดครับ ตัวจระเข้อะ หาได้ที่ทะเลทรายนี่เลยนะครับจับได้เลยครับ เก็บของ ไปต่อไปต่อ เทรนเนอร์อีกแล้วครับ ก็จัดการไปครับไม่ ไม่ได้ยากอะไรครับ เจอเราก็สู้ครับ ที เอ็ม สี่สิบเอ็ด กลับแล้วครับ เออผมก็ลืมใช้ยาเลเพลครับ โอ้แต่ว่าไม่คงไม่ต้องใช้แล้วครับจะจะถึงที่ครับ โอ้ยมาทางนี้ดูเผื่อมีของไม่มีอะไรครับ โอ้ไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีของให้ครับมาเจอโปเกมอนชัดๆ ขอรักษาโปเกมอนดอน โอเค ไปไม่ได้ อ่าเชอรินยืนอยู่ครับ คงต้องสู้แน่นอนเดี๋ยวขอ save ก่อนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ ประมาท แพ้เราจะได้มาเริ่มตรงนี้ครับ อ่าเชอริน เรามาสู้กัน ตัวอะไรครับตัวแรกเชอริน ส่งมาเลย อ่ามาเมพาโตะครับ ฟุตจิฟุตจิมารุ นี่ครับ เจอทะเลทรายครับ ใช้ท่า คลื่นใต้น้ำ ปุ้ม เรียบร้อย เนี่ยครับ โดนท่าทะเลทรายเลือดมันจะลดครับ เป็นสภาพอากาศของที่นี่ครับ ถึงเราไม่โดนโจมตีแต่เลือดเราก็ลดไปเรื่อยครับ ผมส่งบาร์ออฟบุออกไปครับ เพราะเจอกับซุตจะธาตุพืชครับ ใช้ท่าไฟ โอ้ย โดนท่าเมล็ดพันธุ์มาก่อนครับ มันจะดูดเลือดเรา อึ๊บ โอ้ย ไม่ น่าจะ น่าจะแรงกว่านี้นะครับ โห ดูดเลือดขึ้นมา อย่างเยอะ โอ้โห ใช้ท่า เผาไปอีกที โอ้โห โดนท่าทอร์นาโดครับ ไม่เจ็บ เผาไฟ ชื้อ ไม่เจ็บเลย โอ้โห ดูดเลือดไปอีกแล้ว โอ้ย โกงอ่ะ เผาไฟ โอ้ย จะตายแล้ว เผามัน เผามัน ตายไป เรียบร้อย โดนติด critical พอดีครับ โชคดีไปครับ อ่า level up ปึ๊บ เปลี่ยนตัว เอาฟุตจิมารุมา เจอกับ อะไรเนี่ย อ่า ชื่ออะไรวะตัวนี้ ฮิยัปปุ น่า น่าจะชื่อนี้ครับ ชื่อภาคญี่ปุ่น เราก็จัดการไปครับ เป็นธาตุน้ำครับ ลิงธาตุน้ำ ชึบ ทีเดียวครับ จัดการไปด้วยท่ารีเวิร์ส โอ้ โดนท่าทะเลทรายไปครับ อ่า ร่างสองของโซโลเนโกะ อ่า ชื่อว่า เลพาตัส จัดการไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย ฉันต้องไปฝึกซึจะใหม่แล้ว อ่า มีโทรศัพท์มาครับ สวัสดีศาสตราจารย์ อะไรวะ ไปเจอกันที่เมืองต่อไปแล้วกัน ไป โอเค ขอรักษาโปเกมอนก่อนครับ เมื่อกี้เจ็บหนักเลยครับ เจอกับ เชอเรน ไปกันต่อครับ คุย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  ก็ที่ทะเลทรายก็จะมีตัว ให้จับก็จะมี อิชิชิไมอ่าเป็นตัว แมลงที่มี หินอยู่บนหลังครับ แล้วก็ตัววาลูวิล ตัว อ่า ร่างร่างหนึ่งของวาลูวิลครับ ชื่อว่าอะไรว่า แซนเดอร์หรือสักอย่างเมเมรุโกมิรุโลโกะ ที่เป็นตัวจระเข้ครับแล้วก็ดารุมะคะ เป็นโปเกมอนไฟครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ซูรุกุครับ จิ้ง จิ้งเหลนเอ้ยกิ้งกา กิ้งก่าครับโปเกมอนกิ้งก่า แล้วก็ อ่า เนี่ยครับมีมีเท่านี้ครับประมาณนี้ ก็แนะนำให้จับตัวจระเข้ไว้สักตัวหนึ่งนะครับเอาไว้สู้กับยิมต่อไปครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสู้กับเทรนเนอร์แถวนี้หมดก่อนนะครับ กับเก็บของไปด้วยไปด้วยในตัวนะครับ จัดการ จัดการให้หมดจัดการไป ทำไมไม่สู้กับเราล่ะเธอ ไปดีกว่า ก็ เมื่อกี้ติดสถานะถ้าพาราไลซ์มาครับถ้า ถ้าชาตัวชาครับเดี๋ยวขอรักษาโปเกมอนแป๊บครับ ใช้ยา อ่า ชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวขอดูดูแป๊บ P A R P A R นี่นี่พานี้ พาราพาราไลเฮล อ่ารักษาอาการชาครับเรียบร้อยครับไปกันต่อครับ สู้ จัดการไปครับ โอเคไปกันต่อ สู้อีกคนหนึ่ง โอเคเรียบร้อย แม่สาวน้อยมายืนทำอะไร เข้าบ้านดีกว่าครับเผื่อมีของ อ่าไม่มีอะไรครับคนนี้ อ่าคนนี้ให้ท่าครับ ที เอ็ม ยี่สิบแปดครับท่าขุดครับท่าดิก เอาไว้ขุดดินได้นะนาย ไปกันต่อ เครื่องขายน้ำอัตโนมัติ ไม่ซื้อครับไป โอ้ยเมื่อกี้คุยไปแล้วลืม เออหลบซ้ายหน่อยหลบซ้ายหน่อย ไอ้ ยืนทำอะไรกันสองคน ยืนจู่จีกันละเธอ โอ้โหในที่แบบเนี้ยนะนะ ไม่มีอะไรครับเข้าไป ผ่านไปอีก เป็น สถานที่ที่ มีแต่ทะเลทราย Desert Resort อ่า Desert Resort โหเป็นรีสอร์ททะเลทรายครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราไปตะลุยทะเลทรายอีก กันต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย